ที่เรามีอยู่แล้วคุณพ่อซื้อไว้นานแล้วนะคะก็เลยมาพัฒนา แต่แต่ที่อยากจะเล่าให้ฟังเนี่ยเพราะว่าหนึ่งในนั้นเนี่ยที่ไปเรียนรู้กับเปิ้ล พอคุยกันเนี่ยมีคนคนหนึ่งที่เก่งที่สุดในศูนย์ เป็นที่ไม่ใช่ใครที่ไหนค่ะเป็นคนภาคเหนือเนี่ยแหละ ที่ตั้งใจ ไปเรียนรู้อยู่ที่หนองแรดเนี่ยค่ะอำเภอหนองแรด ไปเรียนรู้ศูนย์เพื่อที่จะกลับมาพัฒนาเกษตรอินทรีย์ เสร็จปั๊บเขาจบห้าเดือนเขาเป็นคนที่เรียนรู้เร็วมากเพราะว่ามีพื้นฐานทุกอย่างเรียนรู้ห้าเดือนเสร็จปั๊บประสบความสำเร็จในศูนย์กลับไป บอกว่าจะไปเริ่มทำที่บ้าน พอเปิ้ลเรียนจบปีหนึ่งค่ะ ก่อนที่เปิ้ลจะมาทำที่นี่เปิ้ลก็เลยไปแวะหาพี่เขาเพราะเราอยู่ใกล้ๆกันเหมือนเป็นเพื่อนบ้านกันนี่เองก็เลยไปแวะหา ทราบไหมคะว่าเขาเกิดอะไรขึ้น เปิ้ลไปถึงเปิ้ลถามพี่เขาว่าพี่ แปลงเกษตรอินทรีย์พี่อยู่ที่ไหน คิดว่าเขาจะตอบว่าไงคะ ยิ้ม ยิ้มคิดว่าเขาจะตอบว่าไงคะ ไม่ได้ทำเหรอคะ มีมีคำตอบอื่นไหมคะ ถ้าไม่ พ่อก็หาว่าพี่บ้าแม่พี่บอกจะบ้าเหรอทำอะไร ญาติพี่น้อง พี่เลยไม่ได้ทำ ก็เลยบอกอ้าว เพิ่นเห็นแล้วว่าพี่ทำได้ ภรรยาพี่ก็เห็น เขาบอกว่า มันไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดเลยอยู่ในศูนย์เนี่ยทุกคนดูเราหมดแต่กลับออกมาในพื้นที่ของเราเอง กลับไม่มีใครเห็นว่าเราทำได้ ลองถามตัวเองว่ามีใครรู้สึกแบบนั้นไหม ในเวลาที่เราจะทำอะไรที่มันแตกต่าง ดู อุ้ยทำไมข้าวมันงามได้ขนาดนี้ ดังนั้นเปิ้ลถึงบอกว่าคนที่นั่งอยู่ในนี้นะคะที่อช เตรียมมาแล้วเนี่ยอยากจะบอกว่า เปิ้ลเชื่อว่าทุกคนมีพื้นฐานการทำเกษตร ที่เก่งอยู่แล้ว และกำลังจะต่อยอดไปถึงการทำเกษตรอินทรีย์ แต่สิ่งที่สำคัญที่เราลืมไม่ได้เลยนะคะ คืออะไรคะ จิตใจเราต้องเข้มแข็ง บอกเลยนะคะ การทำเกษตรอินทรีย์ ถ้าจิตใจเราไม่เข้มแข็งพอ เราไปไม่ได้ค่ะ บางคนบอกว่าเออเป็นเรื่องทุน ทุนมีส่วนแต่ไม่ใช่ทุกส่วน ทุนไม่ได้หมายความว่าจะไปต่อได้นะคะ ถ้าเราไม่ได้มีจิตใจที่เข้มแข็งพอ เพราะเรารู้แล้วว่า ระบบการตรวจแก๊ป ปีหนึ่งเขามาตรวจกี่วันนะคะ อย่าพูดเป็นวันดีกว่าพูดเป็นชั่วโมง การปลูกแบบเกษตรอินทรีย์เช่นเดียวกันค่ะ เป็น Organic Thailand ทราบไหมคะ ว่า เขามาตรวจกี่วัน อาจจะมากกว่ามากกว่าแก๊ปหน่อยสามชั่วโมง เอกสารมันเยอะ ทำงานด้านเอกสารเยอะกว่าการที่เขาลงไปตรวจแปลง สิ่งที่พวกเราจะพูดเนี่ยว่า สุดท้ายแล้ว ทุกคนต้องตอบตัวเองให้ได้ก่อนว่าเราจะทำเกษตรอินทรีย์ไป เพื่ออะไร ถ้าเรามองว่า เราอยากทำเกษตรอินทรีย์เพื่อให้ผู้บริโภคได้กินของที่ดี มีจุดยืนที่ชัดเจน เราถึงจะสามารถทำต่อไปได้เพราะว่าเมื่อเราเกิดปัญหาอะไรก็ตาม เราจะนึกถึงจุดยืนเราเสมอ ว่า เราจะไม่ใส่ บอกเลยนะคะไม่ใช่แค่เกษตรกรที่ เราต้องคิดอยู่เสมอว่าเราจะใส่หรือไม่ใส่มีคนเมืองเองก็เหมือนกันเขามาเล่าให้ฟังว่าเนี่ยเขาเริ่มต้นใจแบบอยากทำอินทรีย์มากเลยอยากปลูกผักกินเองแถวบ้าน แต่สุดท้ายแล้วแมงมันเยอะมากเลยอ่ะเขาก็เลยกำลังจะออกไปซื้อยาฆ่าแมลง คุณยายที่บ้านก็เลยถามว่าลูกเราเอาไว้กินไม่ใช่หรอ แล้วไอสารเคมีพวกนี้มันจะกลับมาหาเราไหม เขาเลยหยุดชะงักเลยเพราะเขาบอกเขาลงทุนไป สองพัน กว่าบาทเขาคิดว่ายังไงเขาก็ต้องได้กลับมา แต่เขาเกษตรอินทรีย์ สร้างมาตรฐานของตัวเองค่ะว่าเราจะมีจุดยืนให้ลูกค้าของเรารู้ได้ยังไงว่ามันปลอดภัยจริงๆณปัจจุบันเดี๋ยวช่วง ช่วงหลังเนี่ยเราจะมีบอกว่ามาตรฐานที่ตอนนี้ที่เราทำอยู่ก็คือมีมาตรฐาน ยู เอส ซี เอ Organic Thailand หรืออะไรก็ตามเนี่ย มันจะต้องทำยังไงบ้าง แต่อยากจะบอกว่าสิ่งที่ลูกค้าของพี่ หรือคนในหมู่บ้านหรือใครก็ตามเนี่ยอยากจะรู้มากกว่าคือ คุณทำอินทรีย์สามร้อยหกสิบห้าวันหรือเปล่า ไม่ใช่ว่าตอนเขามาตรวจอ่ะเออฉันอินทรีย์ แต่อีกสามเดือนเหรอโอ้ยก็ยากมันเยอะอยู่คนเดียวมันจะไปไหวได้ยังไง โอ้ยก็หอยทากมันกิน จะทำยังไง ดังนั้นพี่เปิ้ลบอกค่ะว่าปัญหามันมีเข้ามาแน่นอน อุปสรรคมันมีแน่นอน แต่เรามองปัญหาและอุปสรรคมันว่าอย่างไร เราอย่าลืมนะคะเราคือนักพัฒนา เราคือนักพัฒนาอาหาร ที่รัฐบาลบอกว่าอยากให้เราเป็นครัวโลกเพราะว่า ในประเทศตะวันออกกลาง หรือหลายๆประเทศเขาไม่สามารถผลิตอาหารได้เหมือนกับที่เราผลิตกันทุกหมู่บ้านทุกชุมชน ดังนั้น วันนี้อยากจะให้มองอีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของการตลาดค่ะ เราต้องมองก่อนว่าลูกค้าเราคือใคร ถ้าเราทำเพื่อผลิตส่งออก แน่นอนแหละเราต้องมีมาตรฐานหนึ่งสองสามสี่ที่เขาต้องการ แต่ ถ้าเราทำเพื่อ กินในบ้าน มาตรฐานใครคะ ตัวเราเนี่ยแหละ ว่าคนในหมู่บ้านมองเห็นเราว่าเชื่อได้หรือไม่ได้ ถูกไหมคะโอ้อีนี่มันชอบแอบใส่ อ๋อไม่เชื่อแหละ โอ้อินทรีย์ไม่จริงหรอกคนเนี้ย
ฆ่าหญ้ายาฆ่าแมลงนะคะก่อให้เกิดปัญหาสุขภาพตามมา รวมทั้งตัวผู้ผลิตเองผู้บริโภคและก็ยังส่งผลเสียต่อสิ่งมีชีวิตตามธรรมชาตินะคะ เราจะเห็นได้ว่านะคะ ในตลาดส่วนใหญ่นะคะจะมีสินค้าเกษตรอินทรีย์วางขายอยู่เป็นจำนวนมากซึ่งเราจะมั่นใจได้ยังไงนะคะว่าเป็นสินค้าอินทรีย์จริงหรือไม่จริง ดังนั้นจึงมีวิธีการสังเกตง่ายๆนะคะโดยการดูจากตาสัญลักษณ์รับรองมาตรฐานสินค้าเกษตรอินทรีย์ค่ะ เมื่อผู้บริโภคซื้อไปแล้วผู้บริโภคนะคะก็จะเกิดความมั่นใจว่าสินค้าหรือผลิตภัณฑ์ที่เขาซื้อไปแล้วอ่ะจะไม่เป็นอันตรายต่อสุขภาพนี้ค่ะ สำหรับประเภท สำหรับมาตรฐานนะคะ เกษตรอินทรีย์นะคะจะมีหลักๆอยู่ด้วยกันสามมาตรฐานนะคะก็คือหนึ่งมาตรฐานสากล สองมาตรฐานระดับประเทศและสามมาตรฐานเฉพาะกลุ่ม มาตรฐานสากลนะคะ หลายๆท่านอาจจะเคยจะคุ้นเคยอยู่แล้วว่านะคะมาตรฐานสากลนะคะจะมีการตรวจรับรองโดยบุคคลที่สาม ซึ่งข้อจำกัดของมาตรฐานนี้นะคะจะมีค่าตรวจรับรองที่สูง มีระบบเอกสารที่จะต้องบันทึกมากมายสำหรับมาตรฐานนี้นะคะจะเหมาะกับสินค้าหรือผลิตภัณฑ์นะคะที่ต้องการส่งออกไปยังต่างประเทศหรือขายในห้างสรรพสินค้า สองนะคะมาตรฐานระดับประเทศคิดว่าหลายๆคนในห้องนี้นะคะอาจจะคุ้นเคยกับสองมาตรฐานนี้ที่สุดนะคะเราจะเห็นตามพวกซูเปอร์มาร์เก็ตหรือว่าตลาดที่เป็นตลาดเกษตรอินทรีย์เลยหรือแม้กระทั่งงานแสดงสินค้าเกี่ยวกับเกษตรอินทรีย์ค่ะอย่างตัวของ จี เอ พี หรือแกปพืชปลอดภัยเนี่ยพืชปลอดภัยในที่นี้นะคะหมายถึงก็ยังมีการใช้ปุ๋ยเคมียาฆ่าหญ้ายาฆ่าแมลงอยู่นะคะแต่เมื่อถึง ใกล้ช่วงเก็บเกี่ยวเขาก็จะมีการงด ใช้สารแล้วเมื่อนำไปตรวจนะคะจะต้องไม่เกินค่ามาตรฐานตามที่ประกาศไว้ สำหรับพืชที่ มักขอ จี เอ พี กันและส่งออกต่างประเทศนะคะจะเป็นพวกผลไม้อย่างเช่นสับปะรดทุเรียนลิ้นจี่ลำไยเป็นต้นค่ะ มาตรฐาน Organic Thailand นะคะซึ่งปัจจุบันนะคะก็จะมี ตัวของผู้ผลิตหรือผู้ประกอบการเองนะคะเริ่มจะสนใจในมาตรฐานนี้แล้วก็มีคนขอเข้ามากันเยอะมากค่ะสำหรับมาตรฐานนี้ สามนะคะจะเป็นมาตรฐานระดับท้องถิ่นหรือมาตรฐานเฉพาะกลุ่มมาตรฐานนี้จะไม่มีบุคคลที่สามมาตรวจรับรองจะเป็นการตรวจรับรองของสมาชิกในกลุ่มซึ่งสมาชิกในกลุ่มอ่ะ จะต้องมีการตรวจรับรองกันเองซึ่งจะต้องภายใต้เงื่อนไขการไว้วางใจ ไว้วางใจ สมาชิกภายในกลุ่มด้วยกัน ซึ่งมาตรฐานนี้นะมาตรฐานในกลุ่มนี้เหมาะกับ ผู้ประกอบการหรือเกษตรกรรายย่อยนะคะที่ไม่สามารถเข้าถึง สองมาตรฐานก่อนหน้านะคะก็คือมาตรฐานสากลแล้วก็มาตรฐานระดับประเทศค่ะ ที่มนจะมาพูดการขอรับรองในวันนี้นะคะ ตัวอย่างมาตรฐานที่มนจะยกตัวอย่างมาพูดในวันนี้นะคะจะเป็น มาตรฐาน Organic Thailand นะคะซึ่ง ประเภทของการรับรอง มาตรฐาน Organic Thailand นะคะก็จะมีด้วยกันอยู่สามประเภทคือ หนึ่ง รับรองแหล่งผลิตพืชอินทรีย์หรือรับรองฟาร์ม สองนะคะรับรองการคัดบรรจุหรือรับรองโรงงานสามการรับรองการแปรรูปผลิตภัณฑ์พืชอินทรีย์ ซึ่งวันนี้มนจะพูดในส่วนของอาการรับรองแหล่งผลิตพืชอินทรีย์หรือรับรองฟาร์มนะคะ มาตรฐาน Organic Thailand นะคะเขาก็จะมีข้อกำหนดในการตรวจประเมินแหล่งผลิตพืชอินทรีย์นะคะอยู่ประมาณเก้าข้อ